โอ้โห จู้แบงค์ดูอาการไม่ดีเลยอะ แม่กลัวจะเป็นแบบโมโม่แบบแม่ใหญ่ เพราะว่าแบงค์เขามีประวัติเป็นมะเร็งไง กลัวจะมันกินข้างในหมดแล้วไง ตอนนี้อาการซมไม่เดินไม่เหินไม่กินไม่ กินน้ำไม่อะไรนอนแบบหัวใจรวยรินเลยอะ แม่พาไปหาหมอมาแล้ววันนี้ฉีดยาอักเสบ หมอเขาก็ ไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์เขาบอกถ้าจะเอ็กซเรย์จริงๆอ่ะจะอยากรู้จริงๆต้องไป ที่ศรีราชา แต่เขาก็ฉีดยาแก้อักเสบเขาก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไร เพราะว่า มันจะต้องเอ็กซเรย์อย่างเดียว ถึงเป็นมะเร็งก็แบบไม่ใหญ่ช่วยอะไรไม่ได้อีก แต่วันนี้มียาแก้ปวด ให้แบงค์แล้วฉีดยาแก้ปวดแล้วกินยาแก้ปวดไปแล้ว แล้วก็ ก็คือ มอร์ฟีน มอร์ฟีนไม่ใหญ่พรุ่งนี้ค่อยเริ่มกินวันนี้กินของหมอไป ถ้าของหมอหมดก็ถ้าสามวันไม่ดีเขาบอกสามวันไม่ดีก็ ต้องพาไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ถ้าเกิดเจอมะเร็งก็ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนโมโม่อะเอ้ยเหมือนเบนน่ะ เบนก็ ตายเพราะมะเร็งกินปอดกินตับหมด แบงค์น่าจะอยู่ในกลุ่มเครือข่ายนั้น โอ้ยแบงค์เอ้ยทำไมถึงอย่างนี้อะลูก
เออนอนนิ่งจริงๆเหมือนนั่นนะ
เออ เดี๋ยวแม่ไปเอาอันนี้นะ เอาพัดลมมาเปิดให้ เอ้ยกู ชีวิต